วิดีโอประกอบตู้สามลิ้นชักแบบฉบับง่ายๆ เริ่มจากการขึ้นโครงตู้ก่อนนะครับ ซึ่งเป็น part แผ่นข้างสองแผ่นกับแผ่นหลังตู้ ในการต่อแผ่นข้างเข้ากับแผ่นหลังให้สังเกตนะครับ ตรงขอบทางยาวฝั่งที่เรียบๆไม่มีรอยเว้า จะเป็นส่วนที่ต่อกับแผ่นหลังนะครับ ส่วนด้านที่มีรอยเว้าจะอยู่ฝั่งหน้าตู้ครับผม ให้ขันสกรูแผ่นข้างเข้ากับแผ่นหลัง ซึ่งแผ่นข้างที่ยึดติดเข้ากับแผ่นหลังจะต้องเป็นด้านตรง ไม่เว้านะครับ ขันสกรูทุกช่องเลย แต่เว้นช่องบนสุดไว้นะครับผม เพราะส่วนนี้เราจะขันกันทีหลังครับ และส่วนต่อมาจะเป็น part หน้าตู้นะครับสำคัญที่สุดเลยก่อนที่จะประกอบเข้าไป ให้ขันสกรูรูกุญแจสามลิ้นชักให้เรียบร้อยก่อนประกอบนะครับ ไม่เช่นนั้นจะมาใส่ทีหลังไม่ได้นะฮะ หลังจากนั้นก็ประกอบหน้าตู้เข้ากับโครงได้เลยครับ แล้วก็ประกอบพื้นล่างกับพื้นชั้นกลางได้เลย แต่อย่าลืมนะครับว่าเอาส่วนที่มีรอยเว้าไว้ด้านหน้านะครับ ไม่งั้นจะไม่ลงล็อก ขันสกรูภายในให้เรียบร้อยครับ รวมถึง part เสริมด้านข้างและแผ่นคั่นลิ้นชักกลางกับเซฟด้วย ดูตามวิดีโอได้เลยนะครับสำหรับ part เสริมต่างๆที่ต้องขันสกรู จากนั้นก็เอาบานเปิดตู้เซฟใส่เข้าไปด้านในได้เลยครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่ แต่ก่อนใส่แนะนำให้ปรับเลขที่คุณจำได้นะครับ หรือง่ายที่สุดก็คือ ศูนย์ สาม ตัวนั่นเอง เสร็จแล้วก็ปิดฝาบนฝาล่างและขันสกรูได้เลยครับผม และถ้าคุณอยากจะใส่ชั้นวางเข้าไป ก็ใส่หมุดค้ำชั้นที่มุมและเอาเข้าไปวางตามใจชอบได้เลยครับ และสุดท้ายก็ส่วนลิ้นชักนั่นเอง อันดับแรกให้แยกรางเลื่อนลิ้นชักออกเป็นสองส่วนทุกชิ้นครับ เวลาแยกให้ดึงออกจากกันก่อน เอานิ้วกดตรงส่วนสีดำลงไปและแยกออกมาได้เลยครับ จากนั้นให้เอารางเลื่อนส่วนนอกที่ไม่มีสีดำเอาไปใส่ที่ช่องด้านข้างได้เลยครับผม เสร็จหมดแล้วให้งัดตัวล็อกด้านในออกมาแบบที่เห็นนะครับ จากนั้นเราจะมาทำตัวลิ้นชักกันนะครับ ให้พับ part กล่องของลิ้นชักตามภาพ เช็คเรื่องการลงล็อกของส่วนต่างๆด้วยนะครับ จากนั้นให้เอาที่จับลิ้นชักติดกับด้านหน้า แล้วก็เอาแผ่นเหล็กชิ้นนี้ใส่เข้าด้านในของที่จับ จะต้องเอาด้านที่หนาไว้ด้านบนเท่านั้นนะครับ จากนั้นให้เสียบไส้รางเลื่อนลิ้นชักที่เราแยกส่วนกันหกชิ้นก่อนหน้านี้ ไว้ที่ข้างลิ้นชักและสำคัญมาก จะต้องให้ส่วนที่เป็นสีดำอยู่ด้านหลังลิ้นชักแบบนี้นะครับ เสร็จหมดแล้วนะครับ ให้เสียบลิ้นชักเข้าไปเป็นอันเสร็จครับ ถึงแม้จะดูมีหลายขั้นตอนแต่จริงๆแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ใช้แค่ไขควงอันเดียวประกอบได้แล้ว ง่ายใช่ไหมล่ะ ถ้าหากอยากจะสอบถามเพิ่มเติม สามารถทักมาถามแอดมินได้เสมอเลยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย